เอาล่ะกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม จี จี Movie แล้ววันนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องจอมยุทธโนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับ หลังจากที่พระเอกได้บุกมาถึงเขานั้นก็ได้เข้าปะทะกับแม่ทัพลี่ซี่หัวทั้งสองคนนะครับก็ได้ซัดกันอย่างดุเดือดแต่ก็เป็นพระเอกที่เอาชนะเธอมาได้ซึ่งเจ้าเมืองของที่แห่งนี้นั้นก็ได้ออกมาต้อนรับพระเอกซึ่งเขานะครับก็ดีใจเป็นอย่างมากที่พระเอกได้ช่วยกำจัดลี่ซี่หัวให้และเขานะครับก็ได้ถามว่าพยัคฆ์เงินเจ้ามายังที่แห่งนี้ตามคำสั่งของเจ้าสำนักของเจ้าใช่หรือไม่พระเอกนะครับก็เลยตอบไปว่าใช่และจากนั้นเหล่าทหารนะครับก็ได้แต่ยืนอึ้งเมื่อพวกเขาได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพระเอกเพราะพระเอกนั้นใช้เวลาแค่ปีเดียวก็สามารถเพิ่มระดับพลังไปถึงขั้นสีม่วงตอนปลายได้เจ้าสำนักนั้นจึงได้บอกกับพระเอกนะครับว่าข้าละอิจฉาเจ้าจริงๆเอาเถอะพยัคฆ์เงินโปรดตามข้ามาทางนี้ด้วยและพระเอกนะครับผมก็ได้มากระซิบแผนบางอย่างกับเจ้าเมืองอีกด้วยจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้เดินทางมาเพื่อพบกับแม่ทัพจินวูซึ่งเหล่าลูกน้องของแม่ทัพจินวูนั้นก็ได้บอกว่าตอนนี้หอกเทพของพวกเรานั้นอยู่กับไอ้เจ้าพยัคฆ์เงินถ้าหากพวกเราสามารถจัดการกับเจ้าพยัคฆ์เงินได้เราก็จะได้อาวุธประจำสำนักคืนมาและเจ้าพยัคฆ์เงินนั้นก็มีดีแค่พึ่งพาอาวุธเท่านั้นซึ่งพระเอกก็ได้บอกกลับไปนะครับว่าครั้งนี้ข้ามาหยุดพวกเจ้าแต่แน่นอนว่ามันจะไม่เหมือนเดิมเพราะข้าจะไม่ปราณีแล้วจินวูนะครับผมจึงตอบเจ้านั้นก็มีแค่พึ่งพาอาวุธเทพศักดิ์สิทธิ์พระเอกนั้นจึงได้ตอบกลับไปว่างั้นพวกเรามาทำข้อตกลงกันเป็นไงในศึกครั้งนี้ข้าจะไม่ใช้หอกเทพตามที่เจ้าขอและถ้าหากข้าแพ้ก็จะยอมมอบมันคืนไปให้กับเจ้าด้วยแต่ในทางกลับกันถ้าข้าชนะขึ้นมาเจ้าก็จะต้องทำตามที่ข้าขอหนึ่งอย่างซึ่งแม่ทัพจินวูนะครับเขาก็เลยรีบตกลงและตอบกลับว่าถ้าเจ้าสัญญาว่าจะไม่ใช้หอกเทพงั้นข้าก็ยอมรับข้อตกลงนี้จากนั้นนะครับผมทั้งสองคนก็เริ่มสาบานกันว่าจะทำตามข้อตกลงด้วยเกียรติของนักรบและแม่ทัพจินวูก็เริ่มเปิดฉากโจมตีใส่พระเอกนะครับซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ใช้สองนิ้วรับการโจมตี ของจินวูเอาไว้ได้ซึ่งพระเอกก็ได้ออกหมัดสวนกลับไปทำให้จินวูนั้นก็ถึงกับกระเด็นและเขานะครับก็ได้บอกกับพระเอกว่าวิชาเทพเจ้าของเจ้านั้นมันยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมเห็นทีข้าจะประมาทไม่ได้แล้วจากนั้นนะครับก็เกิดแรงระเบิดอ่านมหาศาลขึ้นเมื่อแม่ทัพจินวูเห็นท่าไม่ดีนะครับผมเขานั้นก็เลยรีบไปหยิบอาวุธระดับสีม่วงมาและเขาก็ใช้วิชานกเพลิงเพื่อเล่นงานพระเอกพระเอกนะครับก็เลยต้องรีบหลบซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่าจินวูนั้นแข็งแกร่งกว่าลี่ซี่หัวอย่างไม่ต้องสงสัยจากนั้นนะครับแม่ทัพจินวูก็โดนวิชาของพระเอกโจมตีเป็นหนึ่งทีและพระเอกนั้นก็ได้ยึดอาวุธของจินวูมาได้สำเร็จและพระเอกก็ได้บอกกลับไปนะครับว่าข้านั้นโชคดีที่ได้บรรลุระดับพลังเมื่อไม่กี่วันก่อนที่จะมาเจอเจ้าจินวูนะครับผมจึงได้ตอบกลับว่ามันยากจริงๆที่จะรับมือกับเจ้าพยัคฆ์เงินเจ้าสู้แบบไม่ใช้อาวุธแต่ก็ยังสามารถขโมยอาวุธของข้าไปได้สำเร็จอีกด้วยถ้าเจ้าคิดจะลงมือสังหารข้าจริงๆป่านนี้ข้าก็คงตายไปแล้วพระเอกจึงได้ตอบนะครับว่าเอาล่ะงั้นเรามาเริ่มคุยเรื่องข้อตกลงกันการสู้กับเจ้านั้นมันทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นมากซึ่งลูกน้องนะครับเขาก็ได้กระซิบกับแม่ทัพจินวูว่าการที่จะหยุดเจ้าพยัคฆ์เงินได้เห็นที่พวกเราคงจะต้องเข้าไปลุมเจ้าหมอนั่นพร้อมกันซึ่งจินวูนะครับเขานั้นก็ไม่เอาด้วยและได้บอกพระเอกว่าครั้งนี้ข้าแพ้แล้วและข้าจะยอมทำตามข้อตกลงเจ้าอยากให้ข้าถอยทัพอย่างนั้นใช่หรือไม่พระเอกนะครับก็เลยได้ส่ายหัวไป และเขาก็ได้บอกว่าข้าอยากให้เจ้ามาร่วมมือกับข้าต่างหากซึ่งเจ้าเองจะปฏิเสธก็ได้ซึ่งจินวูนั้นจึงได้ตอบกลับว่าเจ้าไม่กลัวจะถูกข้าหักหลังอย่างนั้นหรอข้าอาจจะหันมาโจมตีสำนักของเจ้าในสนามรบก็ได้ และทันทีที่เทพเซียนของเมืองสำนักอสูรกลับมา พวกเขาก็จะกวาดล้างเจ้ากับข้าพระเอกนั้นจึงได้ตอบกลับว่าแล้วเจ้าล่ะไม่กลัวว่าจะถูกหักหลังโดยพวกสำนักอสูรกับสำนักเทพสงครามหรอในฐานะพยัคฆ์เงินข้าให้สัญญาหากเจ้าร่วมมือกับข้าสำนักมนุษย์และสำนักอีกาของเจ้าจะเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันข้าให้เจ้ากลับไปคิดทบทวนดูก่อนจงไปปรึกษากับคนของเจ้าซะและข้าจะมอบหอกเทพคืนให้กับเจ้าด้วยหลังจากสงครามสิ้นสุดลงซึ่งทันใดนั้นมือขวาของจินวูเขาก็ได้บอกว่า ตอนนี้พยัคฆ์เงินมีอายุแค่ราวๆยี่สิบแต่ยังแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้และในอนาคตพยัคฆ์เงินนั้นอาจจะสามารถโค่นล้มเทพเซียนจากสองสำนักได้ทำให้พวกเราก็จะเป็นอิสระจากสำนักอสูรและสำนักเทพสงครามได้ซึ่งแม่ทัพจินวูก็ได้ตัดสินใจและตอบตกลงมาเป็นกำลังเสริมให้กับพวกพระเอกและต่อมานะครับผมตัวโกงนั้นก็กำลังคุยกันว่าทำไมแม่ทัพจินวูจากสำนักอีกาถึงได้มีท่าทีแปลกไปเจ้าหมอนั่นดูจะไม่เชื่อฟังพวกเราเหมือนแต่ก่อนอะไรกันที่คือสาเหตุที่ทำให้เจ้านั้นกล้าขัดคำสั่งพวกเราหากทำให้สำนักอสูรของพวกเราโกรธแล้วล่ะก็ก็จะต้องถูกลงทัณฑ์ที่มาทำให้ข้าโกรธซึ่งอสูรทมิฬนะครับเขาก็ได้บอกว่างั้นรออีกสามวันก่อนหากจินวูยังไม่มาข้าก็จะทำการไปเยี่ยมเขาด้วยตนเองต่อมานะครับพระเอกก็ได้บอกว่าตอนนี้แม่ทัพเหล็กได้เคลื่อนทัพไปถึงที่หมายแล้วและต่อไปก็จะถึงตาข้าที่ต้องออกลงบ้างซึ่งจากนั้นแม่ทัพจินวูก็ได้ส่งจดหมายมาหาพวกตัวโกงนะครับว่าเขานั้นจะเดินทางมาถึงภายในวันพรุ่งนี้และหมาป่าสีม่วงนะครับก็เลยได้บอกว่าเราจะบุกโจมตีสำนักมนุษย์และต่อให้เจ้าสำนักของที่นั่นจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็คงจะไม่สามารถหยุดพวกเราได้อย่างแน่นอนแต่ที่ข้ากังวลก็มีอีกอย่างหนึ่งนั่นคือแม่นางหลิวปรมาจารย์ของที่นั่นนางนั้นเชี่ยวชาญในเรื่องวิชาน้ำแข็งมากๆและวิชาของนางก็สามารถที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของข้าผู้นี้ไว้ได้ซึ่งจากนั้นนะครับพวกสำนักอสูรก็เลยมาที่สำนักของพระเอกเพื่อเจรจาต่อรองโดยพวกเขาก็เพ่งเล็งมาที่แม่นางหลิวนะครับทำให้แม่นางหลิวก็เลยถามกลับไปว่าพวกสำนักอสูรมาทำอะไรที่นี่หรือว่าจะมายอมรับความพ่ายแพ้ที่ได้ไปท้าหวังฟานให้ฝึกวิชาเทพแต่ทว่าเขาก็ดันสามารถฝึกได้จริงๆซึ่งจากนั้นแม่นางยาวูกูจึงได้ตอบกลับมาว่ารอให้พยัคฆ์เงินกลับมาถึงที่นี่ก่อนแล้วเราจะได้รู้กันว่าหวังฟานนั้นฝึกวิชาได้จริงหรือไม่แต่ที่พวกข้ามากันในวันนี้ข้านั้นก็แค่เบื่อและอยากจะหาคนมาประลองด้วยแต่ทว่าพยัคฆ์เงินนั้นก็ดันไม่อยู่และอีกอย่างหนึ่งคนเช่นเจ้าหลิวซื่อเหมยก็ไม่เหมาะที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของข้าเช่นกันแต่ถ้าเจ้า อยากที่จะต่อสู้เพื่อลบคำสบประมาทนั้นข้าก็จะใช้พลังแค่ครึ่งเดียวในการต่อสู้กับเจ้าก็แล้วกันและถ้าเจ้าไม่รับคำท้าข้าก็จะมองว่าสำนักมนุษย์นั้นมีแต่คนขี้ขลาดยังไงล่ะซึ่งหลิวนะครับผมก็ไม่อาจปล่อยให้แม่นางยาวูกูมาดูถูกเกียรติของสำนักมนุษย์ได้นางนะครับจึงได้รับคำท้า โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับว่ามันนั้นเป็นกับดักของสำนักอสูรเพราะเจ้าพวกนี้นั้นก็ได้วางแผนกันว่าจะทำลายทะเลปราณในร่างกายของแม่นางหลิวในระหว่างที่ได้ประลองกันและเมื่อสงครามมาถึงสำนักของพระเอกก็จะขาดกำลังหลักไปและทันใดนั้นพระเอกนะครับก็ได้เดินทางกลับมาถึงพอดีพระเอกจึงได้บอกว่าแม่นางยาวูกูข้าจะทำให้เจ้าเสียใจที่บังอาจมาหาเรื่องสำนักมนุษย์แห่งนี้ซึ่งพระเอกก็บอกอีกนะครับว่าเขานั้นได้เรียนวิชาเทพเจ้าได้สำเร็จแล้วซึ่งแม่นางยาวูกูนางนั้นก็ไม่เชื่อนางนะครับก็เลยบอกให้พระเอกแสดงฝีมือออกมาตอนที่ดวลตัวต่อตัวกับนางและแล้วนะครับผมการต่อสู้นั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้น และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องจอมยุทธโนหนึ่งในคลิปนี้ซึ่งเรื่องราวของมันนั้นจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ต้องไปติดตามกันในคลิปต่อไปเลยนะครับผมและถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับและสำหรับวิดีโอนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม